ดอยแป๋หลวงสูงผงาด องค์พระธาตุคือมรดก ถิ่นน้ำตกห้วยตาดงาม อ่างเก็บน้ำแหล่งท่องเที่ยว ตำบลไม้ยาเป็นหนึ่งในห้าตำบลของอำเภอพญาเม็งราย มีประชากรจำนวน 7,447 คน 2,856 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีหมู่บ้านทั้งหมดจำนวน 18 หมู่บ้าน แบ่งออกเป็นสองเขต ดังนี้ เขตที่ 1 เขตไม้ยา มีจำนวนเก้าหมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 7 หมู่ 9 หมู่ 15 หมู่ 16 และหมู่ที่ 18 เขตที่ 2 เขตห้วยก้าง มีจำนวนเก้าหมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 5 หมู่ 6 หมู่ 8 หมู่ 10 หมู่ 11 หมู่ 12 หมู่ 13 หมู่ 14 และหมู่ที่ 17 ตำบลไม้ยามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน เริ่มจากเทศบาลตำบลไม้ยา จุดศูนย์รวมการบริหารงานคณะกรรมการหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน และกลุ่มองค์กรต่างๆ ในตำบล และหนึ่งในนั้นคือองค์กรสตรีในนามคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลไม้ยา มีคณะกรรมการจำนวนเก้าคน ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ส่งเสริม สนับสนุน สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบลไม้ยา ให้มีอาชีพ มีรายได้ ด้วยเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ คอยให้คำแนะนำ เป็นที่ปรึกษาของสมาชิก และคอยประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเลขานุการ คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ ในกรณีมีอุปสรรค คณะทำงานได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลไม้ยา ให้ใช้ห้องประชุมเป็นสถานที่ทำงาน เป็นศูนย์ประสานงานของคณะทำงาน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลไม้ยา ทั้งอดีตและปัจจุบัน มีเป้าหมายในการทำงานพัฒนาสตรีร่วมกันคือ สตรีไม้ยาต้องมีอาชีพ มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตดี โดยใช้หลักสามสร้างเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนงาน ดังนี้ 1. สร้างความเข้าใจ คณะทำงานขับเคลื่อนมีความเข้าใจในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้แก่สตรีในตำบล ให้รู้และเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ 2. สร้างความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ คณะทำงานขับเคลื่อนจัดกิจกรรมร่วมกับส่วนราชการ ชุมชน อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ในการประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สร้างความเข้าใจให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในการขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี รวมถึงการถามไถ่สารทุกข์กับสมาชิกที่กู้เงินกองทุนอย่างสม่ำเสมอด้วย 3. สร้างความสุข คณะทำงานขับเคลื่อน ส่งเสริม สนับสนุน ให้สตรีตำบลไม้ยา มีกิจกรรมการทำงานร่วมกัน โดยสนับสนุนให้คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล หมู่บ้าน เสนอโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินอุดหนุน เพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีในตำบลให้เพิ่มขึ้น ทำให้สตรีในตำบลไม้ยาได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ มีกิจกรรมทำร่วมกัน เกิดความรัก ความสามัคคี ในกลุ่มของสตรีตำบลไม้ยา และนอกจากนี้ได้สนับสนุนให้สตรีในตำบลที่ต้องการมีอาชีพเสริม ขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินทุนหมุนเวียน เพื่อนำไปเป็นเงินทุนประกอบอาชีพเสริม เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพให้แก่สตรี ทำให้ครอบครัวของสตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขเพิ่มขึ้น ผลการขับเคลื่อนงานที่โดดเด่น 1. ด้านการประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจกับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผลสำเร็จ คือ การเพิ่มจำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และจำนวนโครงการที่มีสมาชิกเสนอขอรับการสนับสนุน โดยไม่มีหนี้เกินกำหนด ตำบลไม้ยา มีจำนวนสตรีที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ตามฐานข้อมูลกรมการปกครอง จำนวน 4,637 คน ปัจจุบันมีการสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 4,234 คน คิดเป็นร้อยละ 91.31% ที่ผ่านมาคณะทำงานประสบปัญหาการเพิ่มจำนวนสมาชิกกองทุน พบว่าสตรีที่อยู่ในหมู่บ้านส่วนใหญ่ เป็นสตรีที่สมัครเป็นสมาชิกกองทุนเรียบร้อยแล้ว แต่ในฐานข้อมูลของกรมการปกครองยังคงเหลือจำนวนสตรีที่ไม่ได้สมัครอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่ทราบว่าอาศัยอยู่ที่ไหนอย่างไร ปี 2567 และ 2568 คณะทำงานร่วมกันแก้ไขปัญหา โดยร่วมกับอาสาสมัครกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในแต่ละหมู่บ้าน ประสานอาสาสมัครผู้จัดเก็บข้อมูลจปฐ ซึ่งในบางหมู่บ้านผู้จัดเก็บข้อมูลจปฐ ก็คือ อาสาสมัครกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยร่วมลงพื้นที่ของครัวเรือนในหมู่บ้าน ขณะอาสาสมัครดำเนินการจัดเก็บข้อมูลจปฐ อาสาสมัครกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดำเนินการตรวจสอบสถานะของสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปด้วย หากในระบบแสดงสถานะยังไม่เป็นสมาชิก อาสาจะประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และเชิญชวนให้สมัครสมาชิก การแก้ไขปัญหานี้สามารถทำให้การเพิ่มจำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้จำนวนมาก เพราะเข้าถึงได้ทุกครัวเรือน ทุกคน ทุกวัย การส่งเสริมสมาชิกเข้าถึงแหล่งทุน อำเภอพญาเม็งราย มีโครงการประเภทเงินทุนหมุนเวียน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2559 ถึง พ.ศ. 2568 รวมจำนวน 58 โครงการ เป็นโครงการที่มีอยู่ในพื้นที่ตำบลไม้ยา จำนวน 31 โครงการ ยอดเงินรวม 5,334,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 53.45 ของจำนวนโครงการทั้งอำเภอ มีสตรีที่เป็นสมาชิกที่เข้าถึงแหล่งทุนจำนวน 156 คน คิดเป็นร้อยละ 3.68 ของสมาชิกในตำบล ปัจจุบันมีโครงการประเภทเงินทุนหมุนเวียนที่ยังมีภาระผูกพันกับกองทุนจำนวน 8 โครงการ ยอดเงินรวม 1,384,000 บาท และทุกโครงการไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ เนื่องจากคณะทำงานขับเคลื่อนมีขั้นตอนการบริหารจัดการหนี้ที่ดี มีการติดตามกลุ่มสมาชิกให้ดำเนินโครงการตามที่เสนอ และติดตามตรวจเยี่ยมกลุ่มเป็นระยะ ให้คำแนะนำ คำปรึกษา และพัฒนาต่อยอดกิจการของกลุ่ม รวมถึงการแจ้งเตือนการชำระเงินคืนกองทุนตามกำหนดในสัญญาอย่างสม่ำเสมอ กรณีพบปัญหา ประสานแจ้งสำนักงานเลขานุการ คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอทันที เพื่อแก้ไขอย่างทันท่วงที ปัจจุบันมีกลุ่มที่นำผลิตภัณฑ์ขึ้นทะเบียนโอท็อปจำนวนหนึ่งกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงสร้างรายได้ ของนางสาวปนัดดา เทนุรักษ์ หมู่ที่ 15 ตำบลไม้ยา 2. ด้านการให้คำแนะนำ และเป็นที่ปรึกษาของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผลสำเร็จ การจัดตั้งกลุ่มอาชีพพวงหรีดเพื่อสวัสดิการสังคม ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 คณะทำงานขับเคลื่อนได้สนับสนุนให้คำปรึกษาแก่คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลไม้ยา จัดทำโครงการการประดิษฐ์และจัดดอกไม้แห้ง โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินอุดหนุน หลังจากการอบรม ได้มีการพัฒนาต่อยอด โดยการจัดตั้งกลุ่มอาชีพพวงหรีดเพื่อสวัสดิการสังคม ผลิตและจำหน่ายพวงหรีดผ้าอ้อม สร้างรายได้ให้กับกลุ่ม และเป็นสวัสดิการแก่สังคม ดูแลคนด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียง สู่สังคม ดูแลสังคม นำไปสู่สังคมสวัสดิการ สร้างงาน สร้างอาชีพให้แก่สตรี ทำให้ครัวเรือนในตำบลไม้ยามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข